สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาดู วิธีการกกไก่นะคะ ที่ฟาร์มเราทำเป็นประจำนะคะ ก็เริ่มต้นจากการปรับอุณหภูมิในเล้าไก่รอลูกไก่ก่อนลงไก่เลยนะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง องศานะคะ เพื่อให้ความร้อน ในเล้าไก่มันทั่วถึงนะคะ หลังจากเราลงไก่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดเล้าไก่นะคะ ความร้อนก็จะคงที่อยู่ที่ สามสิบสอง องศาภายในเล้าไก่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเปิดฮีเตอร์นะคะ ฮีเตอร์ เราจะใช้ความร้อนจากฮีเตอร์ในการกกลูกไก่นะคะ ที่ฟาร์มเราใช้ฮีเตอร์ประมาณโรงเรือนละ สามถึงห้า เครื่องนะคะ ในการกกลูกไก่แต่ละโรงเรือน เพราะว่าขนาดแต่ละโรงเรือนก็จะไม่เท่ากันนะคะ บางโรงเรือนก็จะมี สาม ตัว บางโรงเรือนก็จะ สี่ ตัว บางโรงเรือนก็จะ ห้า ตัว และบางโรงเรือนก็จะ หก ตัวนะคะ ในการทำความร้อนภายในแต่ละโรงเรือนนะคะเราก็จะทำการกกไก่อยู่ที่ประมาณ เจ็ด วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิตามสภาพการเลี้ยงไก่ในระยะต่อไปนะคะ จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ